สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงครับการ preview ก่อนเกมครับทีมไฮพาร์ทของโมเมครับจะเจอกับ Pink Spider ทีมอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการขับเคี่ยวเคี้ยวฟันกันสนุกเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ครับเราอาจจะมองว่าไฮพาร์ทครับแบเบอร์ครับในการที่อาจจะคว้าแชมป์นะแต่ว่าพอเข้าเลกที่ 5 ไม่ใช่แล้วครับฮุนไดครับไล่จี้มาติดๆเหลือเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอ้าวันนี้ครับสถานการณ์ของไฮพาร์ทจะเป็นอย่างไรต้องชนะอย่างเดียวใช่หรือไม่เรามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะ เราไปเริ่มกันที่ตารางคะแนนล่าสุดกันก่อนเลยครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับทางฝั่งของฮุนได ไล่ทางด้านของไฮพาร์ทมานะครับเหลือเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นนะครับฮุนไดตอนนี้เนี่ย53ส่วนทางไฮพาร์ทเนี่ย55นะครับห่างกันเนี่ย2แต้มนะครับเพียงแต่ว่าเราจะมีข้อได้เปรียบเล็กๆครับเพื่อนๆกับการที่เราเนี่ยแข่งน้อยกว่า1นัด เพราะฉะนั้นครับในเกมวันนี้เนี่ยถ้าทางฝั่งของไฮพาร์ทสามารถที่จะเก็บชัยชนะจากทางฮึงกุ๊กได้สมมุติว่าเก็บ3แต้มแล้วกันนะครับเราก็จะเป็น58ซึ่งก็จะนำฮุนไดอยู่5แต้มครับซึ่งถามว่า5แต้มโอเคไหมอูก็มองว่าโอเคกว่า2แต้มเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราจะเผื่อเหลือเผื่อขาดได้ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับเกมวันนี้มีความสำคัญต่อทางด้านไฮพาร์ทมากๆครับคือถ้าเราแพ้แล้วแบบไม่ได้แต้มนะ แหมมันดูไม่จืดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุกว่าวันนี้ยังไงก็ช่างขอเก็บชัยชนะไว้นะครับจะเป็น 3-2 ก็ยังโอเคอยู่อย่างน้อยได้แต้มมา2แต้มบวกเป็น57นำ4แต้มก็ยังโอเค กว่าการที่เราเนี่ย จะ มาโดนไล่จี้เหลือ2แต้มแบบนี้มันหายใจรดต้นคอกันเกินไปนะครับส่วนทางฝั่งของคึงกุ๊กอันนี้เราก็ต้องเข้าใจในอารมณ์ของเขาด้วยครับเขาก็ต้องการที่จะเก็บชัยชนะเหมือนกันสมมุติถ้าเขาเก็บชัยชนะได้ชนะเราขึ้นมานะครับ ได้3แต้มเขาเป็น 5-4 5-4 เนี่ยเขาตามเราแค่แต้มเดียวนะครับและเขาแซงฮุนไดทันทีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหการขับเคี่ยวมันเริ่มเน้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพื่อนๆ ทางฝั่งของไฮพาร์ทก็คงจะต้องตึงมือพอสมควรนะครับเพราะว่าทางพิงค์แล้วก็ฮุนไดเขาไล่ขึ้นมาแล้วไม่ได้ไล่มาทีมเดียวด้วยไล่มา2ทีมก็น่าจะเป็นอะไรที่ลำบาก พอสมควรนะครับส่วนทางด้าน Head to Head ครับ Oaker ก็ไปหามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับการเจอกันของคู่นี้นะครับในฤดูกาลนี้เอาเฉพาะในลีกนะครับเพื่อนๆนะก็เป็นทางด้านของ ไฮพาร์ทครับเอาชนะไป2ครับแล้วแพ้ไป2ครับโอ้โหคู่นี้บอกได้เลยว่า head to head เท่ากันครับในฤดูกาลนี้นะครับแต่นัดล่าสุดครับเป็นทางฝั่งฮึงกุ๊กครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้3-1 เซตโอ้ก็ถือว่าไม่ใช่งานที่ง่ายของทางด้านไฮพาร์ทแหละครับแต่โอ๊คเชื่อว่าวันนี้เล่นในบ้านมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดเจาะลึกกันสักนิดนึงครับทีมของไฮพาร์ทวันนี้นะครับ เน้นเลยเพื่อนๆยังไงก็ต้องให้คังโซวีหายเจ็บครับโอ๊คว่าถ้าคังโซวีไม่หายเจ็บเนี่ยปัญหาเกิดแน่นะครับเพราะว่าในเรื่องเกมรุกต้องจำเป็นที่ต้องใช้คังโซวียืนไขว้กับโมเมจริงๆเซอินเนี่ยเกมรับได้นะเพื่อนๆนะอันนี้ต้องยอมรับก่อนว่าเซอินเนี่ยเกมรับได้แต่เกมรุกเซอินค่อนข้างที่จะยังเป็นทางด้านของคังโซวีที่โอเคกว่านะครับส่วนโมเมของเราเนี่ยโอ๊คมองว่ายังไงก็ได้ลงตัวจริงแน่นอนไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆเกมรุกเกมรับก็เต็มที่นะครับเกมวันนี้เนี่ยโมมาโมเมคังโซวีถ้าได้ลงนะ ต้อง peak อย่างน้อยเนี่ยขอ peak 2แล้วก็อยู่ในมาตรฐาน1นะครับถ้า drop 2คนแล้วก็ peak คนเดียวไม่พอครับกับการชนะพิงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ต้อง peak 2แล้วมาตรฐาน1เป็นไปได้ peak 3คนไปเลยนะครับแต่สิ่งที่อาจจะกังวลนิดนึงนั่นก็คือในเรื่องของมือเซตเลยครับจริงๆแล้วมือเซตเนี่ยถือว่า ของไฮพาร์ทเนี่ยก็แอบยังไม่นิ่งนิดนึงนะเพราะว่าเราก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลียุนจุงกับทางด้านของคิมดาอึน2คนนี้เนี่ยอุ๊กมองว่าจริงๆเล่นทดแทนกันได้นะครับแต่ว่าก็เรามีจังหวะที่ได้เปลี่ยนตัวกันตลอดเนี่ยอุ๊กมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เราก็ยังไม่ได้มีมือเซตที่เป็นตัวจริงขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าลียุนจุงจะได้รับโอกาสมากกว่าแต่ว่าบางเกมดาอึนก็ลงมาเปลี่ยนเกมอะไรกันแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะต้องลุ้นนิดนึงว่ามือเซตจะเป็นใครและจริงๆแล้วเป็นใครไม่ใช่ปัญหาลุ้นให้ นิ่ง <laughs> นะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ต้องยอมรับว่าทำได้ดีมากๆแต่ว่าบางเกมเนี่ยเซตดีๆอยู่ทั้งเซตนะครับเซตที่2ไปแผ่วซะงั้นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า มือเซตก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเอาใจช่วยแล้วก็ว่าในเรื่องของบอลเร็วอ่ะ ถ้ามีส่วนร่วมมากกว่านี้โอ้ว่าทีมก็จะเล่นง่ายกว่านี้อันนี้ก็อาจจะต้องบอลแรกให้ดีแล้วมือเซตก็ยัดบอลเร็วให้กับทางด้านจียุนกับทางด้านของเซบีนบ้างก็น่าจะเป็นอะไรที่ โอเคเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยมือเซตของไฮพาร์ทเนี่ยไม่ได้แย่นะเพื่อนๆนะเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆเล็กหลังๆเนี่ยต้องยอมรับว่า มัน drop ไปจริงๆนะครับในเรื่องของบางจังหวะนะครับคือในเกมอ่ะมีช่วงที่ทำได้ดีมากๆแล้วก็มีบางช่วงที่ drop ไปจริงๆอันเนี้ยก็ต้องยอมรับกันว่าเราต้องไปแก้ไขจุดตรงนี้ให้ได้นะครับและสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของบอลแรกนะครับบอกว่าเราอาจจะต้องเปิดบอลแรกให้ดีนะครับเพื่อที่เราจะสามารถ โต้กลับ หรือก็จะ counter attack ได้ในหลาย ๆ จังหวะนะครับ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของ ไฮพาส ในเกมวันนี้นะครับ เพื่อนๆ เอ้า ก็ย้ำกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการแข่งขันเนี่ยจะแข่งขันกันเร็วนะครับเพื่อนๆนะ ปกติเนี่ยวันธรรมดาก็จะแข่งขันกันเวลา 5 โมงเย็นแต่พอมาในช่วงนี้นะครับฝั่งเกาหลีเขาก็คล้ายๆกับเหมือนก็มีจุดตรุษจีนเหมือนกันนะครับก็จะมาแข่งในเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับ ก็คือจะแข่งเหมือนกับวันเสาร์อาทิตย์แหละครับเพื่อนๆนะครับนะในช่วงนี้นะครับก็คือต้องลุ้นต้องเชียร์กันเต็มที่นะครับเพื่อนๆนะส่วนทางด้านของ ไฮพาส นะครับในเกมนัดหน้าเนี่ยเจอกับ GS Caltex ครับเพื่อนๆวันศุกร์นี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะ GS ก็ต้องการแต้มนะครับก็เต็มที่ครับก็วันนี้เก็บชัยชนะให้ได้ก่อนนะครับขอ 3 แต้มนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปเหนื่อยในเกมถัดๆไปนะครับเพื่อนๆเอ้าวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับข้อมูลเนื้อหาที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับ Oaker ก็มาประจำการในการ live score เหมือนเดิมนะครับเข้ารายการสักประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เรามาพูดคุยกันถึงตารางคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีความดุเดือดมากแค่ไหนนะครับโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าแหมมันเบียดมันบี้กันดีเหลือเกินนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปขอ1ไลค์1 Subscribe 1 กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ